สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะ วันนี้ก็ว่าเป็นหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญ ประจำสัปดาห์นี้แล้วก็วิเคราะห์กราฟคริปโตนะวันนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวของตัว ADA ครับหลังจากที่ได้อัปเดตไปน่าจะ สองสาม สัปดาห์ก่อน ราคาก็ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นไปตามแผนที่ให้ไว้นะ ตัว ADA ก็ตอนนั้นบอกว่าถ้าราคาย่อมาเนี่ยแต่มันมีแนวรับอยู่สามแนวนะอย่างที่หนึ่งอันนี้เด้งได้นิดนึงนะแล้วก็ตรงเนี้ย คิดว่าจะเด้งเลยแต่ก็พรวดลงมาถึงแนวรับที่สำคัญตรงนี้ ก่อนที่จะมีดีดให้นิดนึงนะใครที่จะเข้าก็น่าจะได้เล่นช็อตไม่อยู่ก็เนี่ยดีดนิดนึงก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าตีวงกลมก็อาจจะห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ก่อนที่จะร่วงลงมาหลุดโซน เอส แอล ของเราแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปณปัจจุบันนี้ขึ้นไป สูงกว่าตรงนี้แล้วนะครับอันนี้ก็คือแผนของเราในรอบที่แล้ว นะครับก็พอน่าจะพอได้อยู่ใครที่ได้ดูคลิปหรือว่าได้ตามกันมานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแผนของตัว บิตคอยน์เมื่อวานในกลุ่มเราก็ได้มีการ เอ่อ sell ตรงนี้กันมานิดนึงเนี่ยตรงนี้แต่ราคาก็ย่อมาย่อมานิดเดียวนะก่อนที่จะดีดขึ้นนะ ดีดขึ้นไปทะลุแล้วก็ ร่วงลงมาหาแนวรับที่ให้ไว้อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะดีดขึ้นไป นะครับนี่เป็นตัวอย่างแผนของจริงๆที่เราเทรดกัน ของตัวคริปโตนะครับ แล้วก็จริงๆในคลิปเมื่อวานที่ผมลงตัว Ethereum ด้วย Ethereum ก็เมื่อวานก็ก็ใช้ได้อยู่นะผมก็บอกว่าถ้าราคาย่อลงมาตรงนี้มีโอกาสเล่นเป็นสปริงที่สี่ ถ้าขึ้นสปริงที่ห้าราคาก็ลงมาแตะตรงนี้ครับประมาณสองแปดแปดสองนะก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ สอง เท่าไหร่ครับประมาณสองเก้าหกแปดอ่ะคือก็คือเกือบ สามพัน ก่อนที่จะร่วงลงมาแล้วขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ลงมาอีกนะถือว่าค่อนข้างสะบัดเลยตรงนี้ ถือว่าแผนรอบที่แล้วของเราก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับตัว Ethereum เดี๋ยวนี้เราจะมาดูตัว ADA นะตอนนี้ ADA เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันก่อน นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามารับพูดคุยแผนเพิ่มเติมแบบนี้นะครับทั้งทองคำคริปโตสามารถเลื่อนที่ด้านล่างของจอตรงนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมนะ เลื่อนลงมา จะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้จะเป็นกลุ่มไว้พูดคุยแผนของคริปโตและก็ทองคำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยลองทักสอบถามเงื่อนไขทางแอดมินดูได้ ในส่วนของใครที่ใช้บัญชีกับทาง exness อยู่อยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับอยากมีเพื่อนเทรดเพื่อนคุยเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางช่องทางที่ทุกท่านสะดวกได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่จะคอยแจ้ง เงื่อนไขวิธีการ แก้ไขต่างๆในเรื่องของการย้ายนะครับในส่วนของใครที่ยังไม่เคยเทรดเลยนะครับอยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำโบรกเกอร์ที่ผมใช้และผมแนะนำก็คือโบรกเกอร์ของ exness สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันในการลองเทรดคริปโตทองคำน้ำมันนะครับเป็นโบรกที่ผมใช้อยู่ ในการ เทรดนะครับ ทีนี้ กลับมาที่ตัว ข่าว สัปดาห์นี้นะครับผ่านไปแล้วสองวันนะครับวันจันทร์ มีอะไรบ้างนะครับที่เป็นตัวเลขรู้สึกว่าที่ผมดูข่าวสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรนะมันเป็นปลายเดือนเนาะ ก็วันจันทร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะไม่มีข่าวสำคัญอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับวันอังคารที่ยี่สิบก็คือเมื่อวาน เมื่อวานก็มีแค่ตัวอัตรา ดอกดอกเบี้ยดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีนะครับก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า ก็ประกาศคงคงที่นะมีแค่ตัวเนี้ย ที่เซอร์ไพรส์ตลาดนะเหมือนกับทางจีนเนี่ยเขาจะ ลดลดดอกเบี้ยนะถ้าดูจากที่คาดการณ์ สี่จุดหนึ่ง เหลือ สามจุดเก้าห้า นะใครที่กู้ ลงทุนในเมืองจีนเนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ย ถูกลงหน่อย นะครับแต่อันนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยชั้นดีนะครับลูกค้าชั้นดี ของตัวกลุ่มสินเชื่อ แล้วก็ช่วงค่ำมีอะไรไหม ช่วงค่ำไม่มีอะไรนะเรามาดูวันพฤหัส วันอาทิตย์วันพุธก็คือวันนี้คืนนี้มีอะไรไหมครับตัวเลขที่น่าติดตาม ลองดูคร่าวๆตอนนี้ยังไม่มีคืนนี้ก็ไม่มีข่าวนะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีข่าวมีแค่ แถลงการณ์ของ อี ยู ก็อาจจะมีผลบ้างนะก็ต้องรอดูว่าท่าทีของ อี ยู ว่าเป็นยังไงในเรื่องของการ กำหนดนโยบายตัวเศรษฐกิจแล้วก็ทิศทางของดอกเบี้ย แล้วก็มีสองทุ่ม ราคาก็อาจจะมีกระตุกกระชากนิดหน่อยนะคำกล่าวของบอสติก นะครับ คณะกรรมการนโยบายการเงินของอเมริกา นะครับประมาณสองทุ่มคืนนี้ก็มีข่าวไม่ไม่ได้ สำคัญมากก็เล็กๆน้อยๆวันนี้พรุ่งนี้น่าจะมีข่าวน้อยกว่าวันวันพฤหัส อ่าแล้วแต่ว่าคืนวันคืนวันคืนนี้คาบเกี่ยวมาในช่วงดึกนะครับมี โอ เอ็ม ซี นะก็คือมีเฟดด้วยนะครับเป็นรายงานการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลาง นะครับก็อาจจะมีการส่งสัญญาณในเรื่องของการ ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าหรืออาจจะยังไม่ขึ้นในเร็วนี้ตามตลาดคาดแต่ถ้าเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการส่งสัญญาณในการขึ้นเร็วได้ คืนนี้ราคาของสินทรัพย์อย่างคริปโตหรือว่าทองคำก็น่าจะมีการ สะบัด ได้พอสมควรนะครับแต่ว่านี่เป็นแค่รายงานนะยังไม่ได้มีการตัวกำหนดทิศทางดอกเบี้ยแต่ ในคำพูดบางคำพูดที่มีนักข่าวถามเนี่ยอาจจะมี ผลต่อการวิเคราะห์ตลาดในล่วงหน้าอีกว่าคาดการณ์ว่าเฟดจะคิดยังไง นะครับ โอเคแล้วพอข้ามมาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็มี ช่วงเย็นนะห้าโมงของวันพรุ่งนี้ นะครับก็มีมีตัว ซี พี ไอ ของยุโรปนะครับเทียบเป็น ปีต่อปีนะครับก็คือเทียบมกราปีที่แล้วกับมกราปีนี้ ก็ครั้งก่อนอยู่ สองจุดเก้า ครั้งนี้ สองจุดแปด ก็คือถือว่าน้อยกว่าคาดนะ ถ้าตัวเลขเนี่ย ของ อี ยู นะครับ ตัว ซี พี ไอ เนี่ยออกมาอยู่ที่ สองจุดเก้า ไปจนถึง สามจุด หนึ่ง อาจจะอยู่ในเกณฑ์เซอร์ไพรส์ตลาด ก็อาจจะทำให้การที่ ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับที่ต้องที่โทษทีครับที่จะต้องลดดอกเบี้ยหรือคงดอกเบี้ยอาจจะน้อยลงเพราะว่า เศรษฐกิจดีอยู่แล้วอาจไม่จำเป็นที่ต้องลดดอกเบี้ยก็ใช้ในการคุมเงินเฟ้อได้อยู่ แต่ถ้ามันออกมาแย่กว่าคาดเรามากครับอย่างเช่นผมมองว่าถ้าอยู่ที่สัก สองจุดห้า ถึง สองจุด สาม เนี่ย อาจจะมีลุ้นนะครับที่จะทำให้มีการลดดอกเบี้ย เร็วขึ้นก็จะทำให้ทองคำหรือว่าคริปโต มีแนวโน้มไปในทางเชิงบวก นะครับตัวเลขตรงนี้ ประมาณนี้ทีนี้จะบอกก่อนนะว่าในส่วนของตัวเลขของข่าวเนี่ยอันนี้ผมแค่จะมาโฟกัสให้ดูว่ามีข่าวอะไรเวลาไหนที่เราแบบน่าติดตามบ้างที่เราต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทรดเพราะบางทีเราเพลิน เป็นช่วงข่าวราคามันสะบัดแรงนะครับ ประมาณนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด detail เยอะเพราะว่าต้องบอกว่าส่วนตัวไม่ได้ถนัดเรื่องการวิเคราะห์ข่าวมากนัก จะดูในเรื่องของกราฟเป็นหลักประมาณนี้ แต่อันนี้เอามา บอกอ่ะแล้วก็มีตัวเลขของสองทุ่มครึ่งนะคือคือแล้วก็คือวันพฤหัสของ อ่ะพรุ่งนี้ค่อนข้างมีความสำคัญอยู่นะก็จะมีตัวเลข ของการยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกอีกแล้วนะครับ ประมาณสองทุ่มครึ่ง ตัวเลขคาดการณ์ครั้งครั้งก่อนอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง ครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะเยอะขึ้น นะครับถ้าเยอะขึ้นตัวเลขนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดีกับในเรื่องในเรื่องของเชิงเศรษฐกิจ แต่ว่าดีกับสินทรัพย์เสี่ยงนะครับยิ่งเยอะนะครับถ้าออกมาอยู่ที่ สองศูนย์สอง ถึง สอง ศูนย์สี่ เลยครับสมมติออกมา สองศูนย์สี่เซอร์ไพรส์ตลาดนะครับ ก็มีโอกาสที่ ตัวเฟดหรือตัว อี ยู อาจจะทำมีการที่ปรับ อัตราลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับ จากเดิมที่อาจจะเป็นประมาณมีนาอาจจะขยับขึ้นมา เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขออกมาในเกณฑ์นี้ดีต่อสินทรัพย์อย่างทองคำและก็คริปโต นะครับ ตัวสินทรัพย์ที่ไม่ได้มีดอกเบี้ยนะครับส่วนใครที่ลงทุนในพันธบัตรก็ก็คงอาจจะอยากให้ไม่ดีเพื่อที่จะได้ขึ้นดอกเบี้ยต่อ นะครับสำหรับใครที่ลงทุนในตราสารหนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวเลขที่ออกมานะครับอยู่ที่สองหนึ่ง สองหนึ่งอาจจะยังไม่เซอร์ไพรส์มากสองศูนย์ สี่หรือว่าหนึ่งเก้า แปด ลงมาเนี่ย ถ้าตัวเลขออกมาค่อนข้างน้อย ก็เป็นในทางเชิงบวกว่าเออโอเคก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้อง ลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้หรืออาจจะเพิ่มดอกเบี้ยเพิ่มได้ด้วยซ้ำถ้าตัวเลข การจ้างงานออกมาดี แล้วก็จะมีช่วงสามทุ่มสี่สิบห้าก็ข่าวพรุ่งนี้ข่าวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็อาจจะ มาไลฟ์ พูดคุยแล้วก็เทรดด้วยกัน นะครับ ประมาณถ้ามีเวลาสามทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ตัว ดัชนีฝ่ายการจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ คาดการณ์นะครับก็คืออยู่ที่ ห้าสิบสอง นะเดือนก่อนอยู่ที่ จุดห้า ก็ลดลงนิดหน่อย นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวเลขของตัวการจ้างงานนะแต่กลับกันนะถ้าตัวเลขเนี้ย จะต้องเป็นตัวเลขที่ดีนะถ้าอยากให้ ในส่วนของตัว ต้องไม่ให้ออกมาแย่แต่กลับกันต้องให้ออกมาแย่อย่างเช่นตลาดคาดการณ์ ห้าสิบสอง เนี่ยอาจจะให้อยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า นะครับ สี่สิบเก้า จุดห้า พวกเนี้ย ถือว่าดูดูไม่ดีนะที่ยิ่งพวกเกณฑ์นี้เกณฑ์ห้าสิบเนี่ยเป็นเกณฑ์นะถ้ายิ่งต่ำห้าสิบเนี่ย มีแนวโน้มเลยนะที่เฟดเนี่ยอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น นะครับมากกว่าคงแต่ถ้าออกมา ห้าสิบสอง ตามคาดตามคาดก็อาจจะไม่มีอะไรแต่ถ้า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เนี่ย มันก็จะกลับกันครับ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ แต่ว่ายากอยู่นะ อาจจะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า อะไรตรงนี้ ห้าสิบสองจุดห้า อาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์มากผมมองว่า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ อาจจะมีการที่จะเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับเพิ่มดอกเบี้ยได้ ประมาณนี้ส่วนยอดขายบ้านก็เหมือนกันนะครับ ยอดขายดีแต่ว่าเศรษฐกิจดีอันนี้ก็จะล้อไปในทิศทางเดียวกันสี่ทุ่มนะ อันนี้จะเป็นตัวเลขที่ไปในทิศทางเดียวกันกับ พี เอ็ม ไอ ก็คือถ้าดี ดีมากเนี่ย การขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะพิจารณาเพิ่มขึ้นหรือคงที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าแย่นะครับมีโอกาสที่ จะลดดอกเบี้ยหรือว่า ลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับจากเดิมจากกำหนดการเดิม นะครับถ้ายอดขายบ้านแย่นะครับ แย่เท่าไหร่ผมมองว่าถ้าสามประมาณ สามจุดแปด สามจุดเจ็ด เนี่ยมีโอกาสนะที่ จะพิจารณาการ ลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น แล้วก็ห้าทุ่มเป็นสินค้าน้ำมันคงคลังก็อันนี้จะมีผลกับตัวดอลลาร์ ก็ข่าวค่อนข้างเยอะนะพรุ่งนี้นะตั้งแต่ตีสองของคืนนี้ไปจนถึงช่วงเย็นนะช่วงค่ำพรุ่งนี้น่าจะ มีการเลือก direction หรือทิศทางมากขึ้นนะสำหรับสินค้าที่เราเทรดกันช่วงนี้มันเริ่มแต่งตัว ซึมๆนิดหน่อยแต่วันศุกร์ มีอะไรบ้างวันศุกร์ อืมบ่ายสองมี จี ดี พี ของเยอรมันนะครับ จี ดี พี ของเยอรมันไตรมาส ต่อไตรมาสเทียบไตรมาสสี่ของปีที่แล้ว อ่าปีที่แล้วอ่าครั้งก่อนติดลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ครั้งนี้ติดลบมากขึ้นแต่ว่าที่แต่ว่ายุโรปเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยดีนะ ในเรื่องของตัวเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ย อะไรเยอะขึ้นมากแบบไปที่คงหรือว่าลดมากกว่านะถ้าตัวเลข จี ดี พี ออกมาแย่ ออกมาแย่ แต่ว่าอาจจะต้องช่วย เพราะถ้าขึ้นดอกเบี้ยมันจะมีความเสี่ยงกับธุรกิจมากเกินไปนะครับ แล้วก็แต่ที่ต้องขึ้นเนี่ยเพราะว่า ถ้า gap ของดอกเบี้ยมันต่างกันมากนะครับอย่างเช่นถ้าโซนยุโรป อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อเมริกาอยู่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ยังไล่ๆกันแต่ถ้ายุโรปยังโดดมาแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันโดดค่อนข้างเยอะ เงินจากการลงทุนที่ดึงดูดจากนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่ากองทุน เขาก็จะสนใจตรงนี้มากกว่าครับ ในความเสี่ยงที่เท่ากันนะครับ คนก็จะเลือกอะไรที่ผลตอบแทนมากกว่า อยากทิ้งเงินไว้หนึ่งปีเหมือนกันนะครับอันนี้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น แกปตรงนี้มันก็เลยต้องพยายามไล่ๆกันจริงๆยุโรปก็อาจจะไม่ได้ฟื้นตัวมากต้องพยายามไล่ ตัวดอกเบี้ยขึ้นมานะครับ ช่วงค่ำไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ ข้ามมาวันเสาร์โอเค อย่างแรกสำคัญก็คือวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ห้าโมงถึงหกโมงครึ่ง นะครับตัวเลข ค่อนข้างหลากหลายมียอดขายบ้างแล้วก็ ตัวเลขการจ้างงานนะครับ ประมาณนี้กลับมาดูที่ ADA กัน ตัว ADA เนี่ย ตอนนี้ราคามีการปรับตัวย่อลงมานะ ตอนนี้เหมือนเขาจะเราคุยกันเนี่ย เราจะตาม segment นี้ เพื่อเพื่อขึ้นต่อหรือเปล่าในใน period เดียวกัน ของจุดนี้ นะครับซึ่งตอนนี้ผมมองจากภาพมันถ้ามองคร่าวๆ ไอเดียที่หนึ่งที่เข้ามาในหัวทันทีเลยก็คือ เคสเนี้ยจบขาลงมาแล้วในชุดของ combination ก็คือมันแบบ ชุดเดียวกันไอชุดแรกเนี่ยจบไปแน่นอนแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ในเส้นที่สองตรงนี้ปุ๊บซึ่งจบไปยังผมมองว่าจบแล้วนะก็คือในเคสเนี้ยชุดที่หนึ่งก็คือ A B C X A B C D E จบในรูปแบบของ diagonal ทีนี้แล้วก็ตรงนี้ complete ตัว cycle ใหม่ซึ่งอาจจะเป็น B หรือ เลขสามนะครับถ้าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนี้ก็อาจจะจบสอง เพื่อเตรียมขึ้นสามถ้าตัวนี้เป็น A ก็จบ B เพื่อเตรียมขึ้น C นะครับก็เป็นขา C ประมาณนี้ส่วนเคสที่ที่สองเนี่ยที่ยังไม่จบนะครับแล้วก็ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่ผมให้น้ำหนัก น้อยกว่านะน้อยกว่าแต่ก็ยังเป็นไปได้ก็คือ เคสที่ภาคขาลงยังไม่จบ ตรงนี้เป็นการแยก segment เฉยๆนะตรงนี้เป็นแค่ขา A นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น A วงเล็บ rebound B วงเล็บนะครับใน B วงเล็บเนี่ย เดี๋ยวถ้าจบ B วงเล็บเนี่ยจะมีการลงขา C วงเล็บอีกขาหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวัง B วงเล็บไป C วงเล็บ downside เนี่ยลุ้นได้ถึง low เดิมหรือต่ำกว่าในสามแต่โครงสร้างย่อยก็อยู่ที่ขา C เนี่ยไปได้แรงขนาดไหน ในคลื่นย่อยก็จะมี A B C นะถ้า C ยังไปต่อได้ ไอ้ C ที่ยึดตัวเนี้ย ก็อาจจะแบบ เบาบางลงหน่อยแต่ถ้าถ้า B มาแค่นี้มันยังไม่เกินขอบเขตของซิกแซกเลยเพราะนั้นยังยังยังดูไม่ดีอยู่ นะครับแรงซื้อยังยังถือว่าน้อยอยู่เมื่อเทียบกับแรงขายที่ลงมา นะครับทีนี้เรากลับมาที่ภาพ ตรงชุดนี้ก่อนนะส่วนตัวเนี่ยขอตามในเคสที่จบก่อนนะครับจบไปขึ้นไปแล้วนะอันนี้คือตามอิงตามบิตคอยน์ตามที่เรียกนะเพราะว่ามันเหมือน confirm ในการจบรอบ ขาลง ในภาพระยะกลางไปแล้ว นะครับ แต่ตัว ADA เนี่ยยังไม่ได้ confirm ขนาดนั้นแต่ก็ล้อล้อไปตามกันนะมีมีมีจังหวะในการดีดเหมือนกัน ชุดนี้ขึ้นมาเป็น low ล่าสุดอยู่ที่ชุดนี้ใช่ไหม แต่ว่าราคามีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ตอนนี้กำลังลุ้นขาที่ห้าอยู่ซึ่ง ถ้ามันติดแบบนี้อยู่เดือนหน้ามีลุ้นที่จะไปต่อนะครับที่ประมาณแปดวัน นะครับอาจจะได้เห็นการแรลลี่ขึ้นต่อของตัว ADA นะครับ ทีนี้เรา drop ไปดูโครงสร้างย่อยนิดนึงนะครับของ time frame week เรา drop มาดู time frame week นะครับใน criteria เวลาที่เราเขียนนะตอนนี้ก็ก็ใกล้ครบสมบูรณ์แล้วเนี่ยประมาณมีนานะ ก็อยู่ที่ว่าชุดนี้ จบหรือยังหรือเตรียมที่ที่จะขึ้นแล้ว นะครับ segment ที่หนึ่ง นะครับขา C นะตรงนี้เป็น segment ที่สอง สาม เอ็กซ์ นะครับตรงนี้เป็นสี่ เพื่อลุ้นขึ้นขาห้าของขา C ในภาพใหญ่ นะครับขา C ในภาพใหญ่ หรืออะไรก็แล้วแต่ในภาพใหญ่เลยนะค่อยมาว่ากันแต่เบื้องต้นเนี่ยมองชุดนี้ ประมาณนี้ซึ่งสองเนี่ย ถ้าดูจากสายตา ผมออกน้ำหนักของเคสของ น่าจะเป็น triangle นะเพราะแฟตมันไม่น่าจะใช่นะ อาจจะน้ำหนักของเคสของ triangle แต่ก็ยังดูไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็พอพออนุโลมได้ ส่วนสี่เนี่ยก็ชัดเจนว่าน่าจะเป็น สลับกับสองนะเพราะสี่เนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นแฟตก็ได้นะ ตอนนี้อาจจะลุ้นเป็นแฟตก็คือตอนนี้ A B อาจจะลุ้น C fail นะครับเพื่อที่จะลุ้นขึ้นขาห้า เพราะตอนนี้แรงซื้อของ B กลับไปเท่าไหร่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าเกณฑ์ของแฟตไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าเกณฑ์ของแฟตไปแล้ว เพราะฉะนั้นชุดนี้ ก็ลุ้นขาย่อมาเป็นขา C ในขึ้นย่อยก็คือ A B C ลุ้น C fail ครับแต่ถามว่าเกณฑ์ของ B แปดสิบเปอร์เซ็นต์ normal B มันมี C สั้น C ยาวก็มี ถ้า C ยาวลงมาแบบนี้ไอ้ขาห้านี่จะขึ้นยากหน่อยนะ พอดูทรงมันขึ้นยากหน่อยนะมันแล้วมันไปก้ำกึ่งกับเคสภาพของระวัง C สีฟ้าเนี่ยมันจบไปด้วย แต่ว่าห้ามัน C เหลี่ยม นะครับแต่ว่าห้าอกเกิดห้าล้มเหลวมีสูง พอตอนนี้ขึ้นสามยาวเท่าไหร่ครับ ยาวประมาณ สองสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเป็นซุปเปอร์ขึ้นขยายด้วยเพราะฉะนั้น ลองเช็คนิดนึงสี่ย่อลึกไหมถ้าเทียบกับหนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสามโอเคย่อมาเกิน สามสิบแปดจุดสอง เป็นสี่ย่อลึก นะครับเป็นสี่ย่อลึกด้วยแบบเนี้ยโอกาสที่เกิดห้าที่เบียด B สูงนะให้ระวังด้วยนะ แต่ว่าห้าอาจจะจบที่ที่แค่นี้ไปเลยก็ได้ที่เราคาดการณ์ว่าตรงนี้จะเป็นแค่ B ลง C เพื่อขึ้นต่อของขาห้าในชุดสีฟ้าเนี่ย อาจจะลุ้นยากหน่อย ผมเปลี่ยนสีตรงนี้นิดนึงถ้าชุดที่เคสหนึ่งที่ระวังก็คือ ห้า ห้าสีชมพูจบตรงนี้ C ลงมาเป็น cycle ใหม่ นะครับเป็น cycle ใหม่นะครับก็คืออาจจะเป็นการจบ C สีฟ้าไปแล้วอันนี้ให้ระวัง นะครับแต่อย่างน้อยชุดนี้ย่อลงมาก็จะเป็น B หรือห้าเนี่ยยัง support ในการย่อทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นห้าหรือ C ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในภาพยังสั้นในสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าอาจจะเรียกว่าย่อของขา C ก่อน หรือเรื่องห้านี้อาจมีคือการจบของ ภาพขาลง ไปแล้วก็ได้นะครับ อันนี้ ถ้าผิดอันนี้ต้องเป็นขา อันนี้คือเคสที่ห้าจบอืม อืมเคสที่ห้าจบ ลงภาพใหญ่ นะครับลงภาพใหญ่อันนี้คือขา C ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาตามดูชุดย่อตัวนี้แล้วกัน ซึ่งตรงนี้จะจบหน้าไปแล้วก็ได้นะ เพราะนั้นเราซูมไปดูใน time frame day นะ ตอนนี้เราเห็นราคามีการขึ้นไปแล้วสอง segment นะ ปุ๊บ ราคาก็ไปอยู่ที่ ร้อยหกจุดเจ็ดจุดแปด นะถ้าเป็นตรงนี้คือลุ้นเป็น new high อยู่นะเป็นขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามอาจจะถึงสี่ และมีห้าสักขาหนึ่งก็แปลว่าอาจจะใกล้ๆเคียงไฮเนี่ย ถ้าไม่เบรกผมมองว่ามีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวแรงได้ นะครับแต่ถ้าเป็นขา C ถ้าตรงนี้เป็นแค่ขา B เนี่ยผมมองว่าตรงนี้ควรจะพักกันไปแล้วไม่ควรมี new high ขาหนึ่งนะ เคส B กับเคสห้าผมมองว่าวัดกันตรงนี้นะ ถ้าห้าเนี่ยโอเคอาจจะเห็น new high ภายในแล้วมีการขึ้น high ขาหนึ่ง ถ้าขึ้นทำ high ขาหนึ่งอาจจะเกิดเป็นคลื่นห้าอันนี้ระวังการลงแรงของภาพใหญ่ แต่ถ้าเป็น B เนี่ยถ้าถ้าเกิดมีการย่อลงมาเลยไม่ได้ break high นะ ยังลุ้นเคส B ได้อยู่ก็คือ B จบ ลุ้น C สีฟ้าที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อที่จะทำให้ segment ที่สี่ไปต่อ segment ที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปต่อตรงนี้ ประมาณนี้ เรา drop ดู time frame day ครับ เรามาดู time frame day นะ ราคาของชุดนี้ เหมือนถ้าชุดนี้เป็นแฟลตได้ไหม อืมเป็น เป็นแฟลตก็ได้นะเป็น normal flat แล้วก็เป็นตระกูล irregular flat ก็ได้นะหรือเป็น ถ้าเป็นซิกแซกมันอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ทิ้งมาขาแรก ตอนนี้ก็ก็ก็ถึงนะว่าชุดนี้มันอาจจะ confirm ว่าชุดขาขึ้นตรงนี้จบ แต่ว่าถ้าชุดนี้จบมันก็อาจจะมาเป็น เข้าสู่ segment ที่สี่ เนี่ยซึ่งเป็นชุดเดียวขึ้นหนึ่งขึ้นสอง ขึ้นสามขึ้นสี่อาจจะเข้าสู่ขึ้นสี่ไปแล้วนะดูหน้าตานะมีโอกาส ที่จะเข้าสู่ขึ้นสี่ไปแล้ว หรือเคสที่สามยังไม่จบก็พอลุ้นได้นะตั้งแต่ต้องให้ day ในคืนคืนนี้ที่มีข่าวหรือพรุ่งนี้ที่มีข่าวเยอะๆเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นในเชิงบวกก็อาจจะลุ้นสามที่ยังไม่จบได้ นะครับสามที่ยังไม่จบได้เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราซูมไปดูต่อ แต่ตรงนี้ราคาเริ่มย่อมาค่อนข้างเยอะแล้วนะตอนนี้ ถ้าเกิดถึงมิติขั้นต่ำแล้วนะของของสี่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปตามชุดย่อชุดนี้ก่อนแล้วกันใน time frame สี่ชั่วโมง ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย ใน time frame สี่ชั่วโมงชุดที่ย่อชุดเนี้ย เหมือนยังเป็นแบบเป็นก้อนชุดเดียวกันอยู่นะ ศูนย์จุดสี่ สี่ เอ่อตอนเนี้ยข้อควรระวังเลยนะก็ถ้าเกิดตรงนี้เป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ segment ห้าถ้าใจดีตรงนี้แย่ลงมันแท่งกับตัวของสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง มีลุ้นดีด rebound แรงๆได้ สักเที่ยวหนึ่งนะครับดีด rebound แรงๆได้สักเที่ยวหนึ่งแต่ถ้า worst case โชคร้ายนะตรงนี้มันเป็นแบบโพลีด้านในอาจจะเป็นหนึ่งหรือ A ตรงนี้เป็นสองหรือ B เนี่ย แล้วตรงนี้มันเตรียมลงสามหรือ C เนี่ยมันจะค่อนข้าง โหดนะโดยเฉพาะเคสสาม ย่อได้แรงเนี่ยอาจจะหลุดตรงโซนนี้เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นขา buy ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าจะ buy แต่ขา sell เนี่ยพอลุ้นได้ นะครับแต่ถ้าระวังนิดเดียวถ้าเกิดว่ามันจบมันดีดแรงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อใน time frame ตรงนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าจะเป็นเคสของแบบใจดี นะครับใจดีแบบ ยังไม่ลงเลยนะแต่ค่อยๆลงผมมองว่าแนวรับตรงนี้ ศูนย์จุด ห้าเจ็ดสามหกถึง ศูนย์จุดห้าแปดหกสี่ มีลุ้นที่จะเด้งได้สักรอบหนึ่งนะการที่จบอาจจะจบชุดเนี้ย ปึ๊บแต่ระวังถ้ามันเป็นคลื่นสามหรือขา C แรงๆเนี่ยมันลงได้ถึงนี้เลยเพราะนั้นขา buy เนี่ยก็ระวังตรงโซนนี้ไว้ด้วยอาจจะรอให้กับตัวก่อนก็ได้ นะครับเพราะมันมาถึงในตรงนี้ ก็อาจจะอาจจะต้องลุ้นตรงนี้จบแล้วเด้งถึงจะ รอดได้ชุดนี้เพราะฉะนั้นถ้าหลุดประมาณนี้ถัดมาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองสามหก ศูนย์จุดห้า ห้าสองหนึ่ง นะครับส่วนโซนแนวต้าน โซนแนวต้าน ถ้าดีดขึ้นมาเนี่ยถ้าตรงนี้จบเนี่ยผมมองว่าอาจจะดีดมาถึงตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้สองโซนนะ ขา sell ขา short อาจจะมาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ศูนย์จุดหกหนึ่งศูนย์แปด ศูนย์จุด หกหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดหกสามสองห้า ถึง ศูนย์จุดหกสี่สองศูนย์ ถ้าไม่ผ่าน ถ้าไม่ได้เบรกไฮมีโอกาสที่ อาจจะพักตัวเข้าสู่เคสของ คลื่นสี่ได้ นะครับคลื่นสี่ได้ แต่ถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นไม่ได้ อาจระวังอาจจะสามอาจจะไม่จบที่ลุ้นไปต่อ นะครับก็จะมี target โซนด้านบนอีกนะครับ ถ้าตรงนี้ ผ่านได้นะครับทะลุขึ้นไปได้ก็จะมีแนวต้านตรงนี้อาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้ ก็แนวต้านถัดไปแข็งแกร่งเลยก็คือ ศูนย์จุดห้า หกห้าเก้าห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหก หกเก้าสาม นะครับ ประมาณนี้ส่วนตัวมองว่าตรงนี้น่าจะพอลุ้นได้อยู่นะถ้าลงมาอีกหนึ่งชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงกลับตัว อาจจะได้เล่นรอบเด้งแต่อย่างที่บอกให้ระวังไว้นิดนึงว่าถ้ามันเป็น สาม เอ็กซ์ หรือ สี่ เนี่ยทำใจไว้เลยว่าอาจจะมาถึงตรงโซนนี้ นะครับ ประมาณนี้ส่วนขา sell ก็คือโซนนี้พอลุ้นได้ถ้าราคาวกกลับขึ้นมา แผน ADA มองประมาณนี้ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากก็ขอให้โชคดี มีกำไรในการเทรดแบบนี้สวัสดี